แหลกเดียวแรงแท็กซี่ป่าบนนายยุตินะ ไอ้คนขับแท็กซี่นุ้ยท่านเมียกูคนตายไว้ร้อยอินแรงกลาง ไปมองไหน สิไปมองไหน
ไผ่ดินแดงไผ่ดินแดงโยพระน้อย
ป่าออกกระบังย้อยหญิง
ฉันอยากควรนะ แล้วเด็ดพ่อนี่มีธุระอะไรหรือไม่เจ้าค่ะเด็ดแม่ คือพ่อมึงอีตุราลูกแต่แรงกลางไม่เพ้นให้แม่นี่เจแหลงเต้น เห็นมามจำอยากไอ้ร้อย ของหัวจะน่าได้
อย่าเล่าอย่าเล่า ที่มาลักรถกูแล้วก็ขึ้นกวนไม่รอดอยู่
ไม่ดีน้อยเลยเรา เสด็จพ่ออยากพูดอะไรก็พูดมาเลย เกล้ากระหม่อมยินดีรับฟังนะพระเจ้าค่ะ
ลูกปังออกไหมลูกพอแรกมานี่
พ่อไม่ต้องพูดกลางก็ได้พูดใต้ก็ได้ผมฟังภาษาใต้ออกพูดถึงไงผมก็เลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อ
พ่อแม่เนี่ยเจอไก่กูนะเจอไก่กูด้วยหนูเลี้ยงตำร้อยอ่ะ
เมาลาวเลยเดี๋ยวเคลื่อนไปตะ เสด็จพ่อมีธุระอะไรพูดมาเลยพระเจ้าค่ะ
คือวันนี้เราก็ว่าเราก็พอในตัวเป็นนุ่มเลยทีนี้พอยังไงเจ้าเนี่ยลุงนักไกลกลำกุ้มทีนี้มีหมายที่ไปจ่ายาได้แต่งงานทีนี้ขึ้นมากลองรัฐดินแดนนี้ต่อไปปลอดีกันที่จะเป็นกันท่านมันต้องมีเมียที่ไม่มีเมียจะเป็นองค์ยาชาไม่ได้ทีนี้การที่เจ้าที่เป็นองค์ชายก็ได้ดูแลบ้านเมืองนี้ต่อไปปลอก็แก้ลงทุกวันเลยทีนี้การดูแลประเทศชาติพอก็ทำไม่ไหวแล้วเพราะว่าบ้านเมืองเราก็กว้างเต็มที่ไปที
แกไปไหนอะแกแลกเร็วๆ
ต่อเจ้าเล่นต่อใหญ่แล้วเล่นไปอยู่ตาเตนี้ ลงไปเลยตั้นละกูอ๋อไม่ดีนะจริงเมียนี่กูเลยอ๋อ
ไม่รอยแกไปไหนนี่ตันจ่าจ้าก็มีโรคกว้างนะ
อ๋อไม่ดีน้อย
เสด็จพ่อพูดช้าๆไม่ต้องรีบเร่งไปไหน
คือความไม่ ที่พอได้คิดว่าหลวงว่าพอต้องการให้หลวงพอนี่แต่งงานนักตีไว้ได้เมียมันเปื่อนก็มั่งกันนะ พอนี่แกลงทุกวันนี้ดูแลประเทศชาตินี่ต่อไปไม่ไหวปะน้ำนักก็เปื่อนในโลกปะน้าเดียวไหวจนปะน้ายาเสพติดปะน้าเริ่มคงลุยแม่ดี เข้าใจไหมลูกคดีการเป็นการท่านแต่เราไม่แต่งงานที่ไม่ได้เมียที่เอ็นเปล่าอะไรขึ้นกล่องร้านไม่ได้
คือกระหม่อมเข้าใจ ที่กระหม่อมไม่มีแฟนแล้วจะแต่งกับใครพระเจ้าค่ะ
พอติดต่อไปแล้วลูกแล้วถึงว่าลูกไปพอนอยู่ห้ามนี้ที่8 ปีเลยนี่นุ้ย แต่งงานนะเนย เนยแต่งงานลงนะ
นี่เป็นใครอะพ่อ
พอได้สัญญากันไว้แล้วพอหนุ่มๆลูกว่าถ้าบ้านเมืองเรามีลูกชายบ้านก็ยังลูกเจ้าเลยเราให้ได้กับมันนาน แต่นี้ถึงเวลาแล้วก็เราต้องพากันมากไปแต่งงาน บัดนี้กว่ายิ่งรุจาดาโตเป็นเจ้าแล้วโลกก็งงราชาเทียนใจอยู่ไกลนาราประเทศได้เกลือบอ วันนี้เดินทางลุกไปแต่งงาน
ที่ได้พ่อกระหม่อมจะบอกตรงๆว่าผมแต่งงานไม่ได้หรอกครับ
ใช่แต่ไม่ได้หรอก ฮะก็ยังอยู่ในคลอฮะ หัวก็ยังก้าวท่าอยู่แบบเรือ ไปวัดหลวงพ่อเด่นกว่าเจ้าวัดทึ่งให้ไป เพื่อแต่ว่าทำเพื่อ ใช่แต่งงานไม่ได้อะ
คือเสด็จพ่อครับ
ใช่อะ
ผู้หญิงคนที่พ่อว่าให้ผมแต่งงานนี่ผมไม่เคยเห็นหน้าเธอเลยอะ แล้วผู้หญิงที่เราไม่เคยเห็นหน้านี่เราจะแต่งงานกับเขาได้เหรอพ่อ
มันเลยบอกกินนะ แล้วถึงเวลามึงต่อได้มึงก็เห็นไหมว่าจอนอยู่ตอนไหนตัวตอนไหนอยู่หรือ เว้นติดหลานที่เงาหลังที่ แต่งงานนะลูกอย่าเสียเวลา
ผมไม่ยอมแต่งงาน
ใช่อะ
ผู้หญิงคนนั้นผมไม่ได้รู้จักและไม่เคยรักเธอเลยอะ
ไม่ต้องรักไม่ต้องเห็นหน้านี่ลูกแต่แรกมันรุ่นนี่ตายเห็นไหมเตรียมอยู่ไว้ได้แล้วแต่แรกพ่อแม่ว่าให้ลูกอีได้พวดไอ้แม่ว่าให้แล้วไปแลกกันเอาเองวันแต่งงานคืนแรกรู้มันรุ่นนี่ โรคร้อยกันแน่นุก แต่เตรียมอยู่ไม่รุ่นร้อยนี่เอามาเก้ทำเดือนแล้วต่อพ้นทำไรแหละ แต่งงานนะลูก
เกล้ากระหม่อมไม่ยอมแต่งงานหรอกเสด็จพ่อ
มึงอย่าดื้อแล้วล่ะ นี่ไอ้เลือดแม่มแรงที่แตดแม่มันนี่
นี่เสด็จแม่ว่าไงบ้างพระเจ้าค่ะค่ะแม่ไม่ห้ามหรอกก็แม่ โยกครั้งเลย คือมันขึ้นโยกับโลกนี่ ชีวิตนี่เป็นชีวิตของลูกแม่เกิดลูกมาจริงแต่แม่ไปบังคับลูกไม่ได้ ลูกบอกไปเลยว่าลูกที่ไม่แต่งหรือว่าลูกแต่ง
ลูกแต่งไงกูตรงนุ่ย
เฮ้ยตันโยเจ๊แต่กูท้องตายอยู่เตะเลย
แรกไรมาได้เลยเดี๋ยวมากรุงเทพนะกูแควกวาน
ที่รอยไรก็แล้วแล้ว เล่นเหมือนเด็กก็แล้วผม ไปนั่งกินข้าวยำหรือเปิบกับมือเลยมาแควกวาดเราไรไร ป่าอ้อมต่างโบงแล้วกู เปล่ากูว่ามั้งได้มั้ง เตี๋ยวบาได้ช่อนี่ เสด็จแม่ไม่ห้ามเสด็จพ่อก็ไม่ต้องมาห้ามลูกให้ยากเลยไม่ต้องมาบังคับ ชีวิตของลูกลูกมีทางเดินลูกเลือกเองได้สิ่งที่อยากทำให้พ่อลูกก็ต้องกระทำนี่คือการบวชแต่จะมาบังคับให้ลูกแต่งงานลูกไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ได้กูนัดก็ไว้เรียบร้อยแล้วอย่าให้กูเสียเจอลูกเจ้าเมืองเล่แล้วไม่ขึ้นคำ
ผมไม่ยอมแต่งงาน
ไม่แต่งงานมึงต่ำไร
ผมหนีแล้ว
พ้นแล้ว พ้นแล้วแม่มขึ้นมารถร่วมนู่นเลยล็อกตูลูกกูแม่มขึ้นมารถร่วมลังลักลูกเลยล็อกตูล็อกตูแล้ววิ่งออกต่างนู่นแล้วขึ้นหลังคาแล้ว รู้แล้ว พ้นแล้วพ้นแล้วลูกกูพ้นแล้ว เพราะมึงคนเดียวแม่เมื่อแต่รู้ตามไอ้ลูกไอ้เรื่อง ตามใจลูกยังไงไรลูกเจอไรรู้ตามใจต่างเพ ไปไหนรู้ป้าเพตามใจลูกยังไรไปโลตัสลูกรองยังได้เลือนรู้เรื่องไอ้แหละ รู้ตามใจเด็กจนรู้แล้วกูแหละ นี่เป็นแม่แต่รักลูกพิษตัง ที่หลังเวลาลูกอีรูปยาอันเอาไปตั้งตัวเลย จูกี่ดูดตอนหนึ่งก่อน
ใช่อะ
ให้ตาย กูด่าตายเลยกับกู
เตี๋ยวแรงบาไม่เข้าเหลืองอยู่ปะนั้น
ตามใจลูกจนรู้เลยรู้
เราตามใจเลยเบอร์พอมันไม่ใช่ตุลาแล้วครับหลวงวันวันเตี๋ยวครับขำไม่ใจโรโยพลื้กินพลื้หลวงเมียอาบน้ำกินข้าวแล้วไม่จะไม่เคยสนใจ แม่ก็แม่ควันนกเอกเลยอย่างนี้นัดเด็กไปเตี๋ยวปั๊บ ควันมาจากที่อย่างอีมีกิ๊ก อย่างอีตำป่อได้เลย ไปนั่งโป้ปิ้วอยู่หน้ามหาลัย ชอบนักหนา ยังชอบเลยนะเติ้นนะกับเด็กนะ แก่อีตายแล้วไม่ใช่ทำรอดเลย อย่างปื้อแม่เอ้ยแม่
มึงรู้เรื่องกูทำไม่รอดนะ
หายขึ้นโยบนพุงเราเวอรับเบื่อปลุก
ได้เลยรุ่มกลิ่นดังเดิมล่ะ พอกับลาวินเดอร์กับกูสักพักแล้ว
ฮันน่ะแรงบาอยู่ปะนั้น อย่างอีจีบเด็กเลย มาไม่แล้ว ไม่ใช่ทำรอดแล้วนี่ แม่เอ้ยแม่ หมดสภาพแล้วนี่
แล้วรู้เลยนักหนา รู้แล้วกันรู้แล้วกูทำไม่รอดแล้วปะอึ้ง
ห่อไม้ผัวฉันนั้นทำรอดไม่รอดกับฉันไม่ให้ใกล้ ฉันไปนอนย่ำโรยฉัน
อมแรกก็กูเป็นเมาเลยแล้วเมีย ลาบเมียเหลือกากก็แล้วกูจะ
ที่รำคาญ โยบ้านมั่งไงตาเตี๋ยวเลยนักหนา
โอ้ยรู้ก็เหวอไม่ใช่อยู่เรื่องรู้เล่นแต่ไพ่เหวอ พบแกล้งก็จะรู้ครับ วันๆเล่นจริงเล่นไพ่ไม่รู้วันไหนกูตามไปจัดในวงไพ่ แบบกำรุ่นในมาใต้อกจองจ้ำนักที ด้วยลำแข้งของไอ้หนุ่มดินแดง เมียของเขาจึงถูกแปลงเหลาเปล่านอนอยู่แบบนี้ แต่กูเกลียดหลายสิ่ง
หาเรื่องเราเล่นไพ่ก็ไม่ใช่เราเล่นทุกวัน พอมันเนอะก็เล่นคลายเครียดมั่งแหละ ใช่เราเล่นทุกวัน นี่เติ้นนั้นทุกเรื่องเป็นเรื่องเติ้นทั้งเพ หันวันนั้นฉันมาแต่นั่งเล่นไพ่ มาถึงนั่งกินข้าวอยู่ที่เรือน ไม่รู้ก็แล่นมาแต่ไหน ปลาด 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 พาไพ่มาโรยในถ้วยข้าวเรา ทำไมไรแต่ละ
ตำผักหน่อกูเลย
เห็นหน่อได้เบอร์ใดอะไพ่
หน่อได้อะ
ตัวไหนอะ
ดอกจิกกันเลย กวาดกวาดคมๆล่ะ
หาเรื่องนี่ กับเมียไม่เคยช่วยเหลืออะไร เราใกล้วันนั้นใช้ต้มข้าวให้กินสักหม้อ ต้มเสร็จมาเยียกไปเอาตาน้องนัวพี่ต้มไว้แล้ววะ กูไปเปิดแลไพ่ลอยอยู่ตั้งหม้อ ต้มข้าวต้มได้ใส่ไพ่เลยละ
เห็นว่าช่วยกินต้มโจ๊ก หันนะโจ๊กเสียตัวกูได้ครอบ ไปกินตา รดน้ำตา
หาเรื่องไม่รวยได้ก็แล้วแล้ว โยกันยาก หญิงโยหญิงเปรต หญิงโยหญิงผีก็เปื่อย ผัวบ้าผัวผี
มึงแลดินะ กูตอบมาตัวเดียวใจนะ
ลองแลแต่กันพี่น้องกูไม่มาทางดินแดง ต่อเดียวใจลองแลนะ บ่จอกก็ว่าพี่น้องกูเป้ บ่จูโยไว้กว้างอย่ามาหยางดอนปลานี่นะ กูได้รบกันตายโหงเปล่า
ๆ ออกมาเรื่องอะไรนี่ร้อยอะ
ไรแต่ละ
โอ้ย ไม่ได้นะ กูตบตายนะ
ถ้าลองแลแต่กันเดินร้อนก็จริง
ตายโอ้กันตีวันนี้มันอย่าได้โยนกูจะหมายวันนี้เป็นมือกับเป็นกันกับ
อย่ารบกันนักแรกเว้ย ไอ้ไร เฒ่ากันแล้วแก่แล้วอีตายแล้วแหละรบจริงไอ้ไร คนเราเป็นผู้นำประชาชน เป็นเจ้าเมืองต้องทำตัวให้น่าเคารพ ไม่ใช่มาเถียงผีกันอยู่ ชาวบ้านเดือดร้อนอีตายมารบเปรต ไปข่าววัน กราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะ หม่อมพ่อที่เคารพ
ร้อยมึงใส่ปุ๋ยแล้วต้นแล้วมาใส่ปุ๋ยนะ ร้อยว่า